ยัง คนวันอังคารทุกวันอังคารต้องหาเหตุแห่งบุญให้เจอสองเรื่อง หาเหตุให้เจอว่าในวันอังคารนั้นนะคะในบ้านของคุณน่ะมีความสุขหรือยัง ลูกคุณกินอิ่มนอนหลับพ่อคุณกินอิ่มนอนหลับแม่คุณกินอิ่มนอนหลับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเหตุแห่งบุญโทรไปให้เขาหัวเราะหรือโอนตังให้ร้อยหนึ่งแล้วขำๆแม่ คือแบบว่าให้ร้อยหนึ่งก่อนนะเพราะว่าวันนี้วันอังคารหาเหตุแห่งบุญมันไม่ใช่สิ้นเดือนถ้าสิ้นเดือนให้มากกว่านี้แม่จ๋าสิ้นเดือนให้สองร้อยนะคะแต่ระหว่างนี้วันอังคารให้ร้อยหนึ่งนะแม่หาเหตุแห่งบุญค่ะอะไรก็ได้ที่เป็นเหตุแห่งบุญของครอบครัวทำได้หมดเลย สองเรื่องสังคม สังคมในที่นี้หมายความว่าคุณเคยช่วยโอนเงินไปช่วยวัดสร้างวัดสร้างศาลา ไปทำบุญหรือตักบาตรง่ายๆสบายๆหรือถ้าสมมุติคุณไม่ได้ออกไปวัดคุณไม่ได้ไปช่วยสังคมคุณไม่ได้ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลคุณไม่ได้ไปช่วยเหลือคนยากจนไม่ได้ช่วยเหลือคนพิการไม่ได้ให้เงินขอทานหรืออะไรที่เกี่ยวกับสังคมฟังดีๆนะคะมันจะง่ายๆมากๆให้คุณนะคะเอาเหรียญเอาเงินเท่าไหร่ก็ได้หนึ่งบาทสองบาทสามบาทห้าบาทสิบบาทหรือจะแบงก์ก็ได้เอาที่ใจสบายแล้วพนมมือยกขึ้น แล้วให้อธิษฐานทุกวันอังคารว่าเงินนี้ถ้าคุณมีโอกาสและเวลาคุณจะนำเงินนี้ไปสร้างบุญฟังนะคะ เหตุแห่งบุญหาให้เจอเงินหนึ่งบาทก็ทำได้ ครูไม่ชอบอะไรยากทุกอย่างต้องง่ายไม่ดิ้นรนถ้าดิ้นรนผิดถ้ารู้สึกว่ายากผิดนะคะ หนึ่งบาทสองบาทสามบาทห้าบาทยกพนมมือขึ้นตั้งจิตอธิษฐานว่าเงินนี้ลูกขอช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดเงินนี้ลูกขอใช้หนี้สงฆ์เงินนี้ลูกขอเอาไปทำบุญที่วัดได้ทุกอย่างเลยทำอะไรก็ได้เขาจะเอาเงินหนึ่งบาทเราไปสร้างศาลาก็เรื่องของเขาเขาจะเอาเงินหนึ่งบาทของเราไปช่วยค่าน้ำค่าไฟไปสร้างห้องน้ำหรือไปทำถนนเข้าวัดเรื่องของเขาเลยไม่เฉพาะเจาะจงก็ได้คือถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับคำพูดฟังนะคะคนวันอังคาร ถ้าคุณเจรจาทำอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับคำพูดเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับธรรมชาติ รวยลูกเดียวรวยรวยรวยฟันยับรวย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 อย่างนี้ค่ะรวยฟันยับค่ะรวยจริงๆเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้คุณเกิดวันอังคาร ต้องใช้วาจาเป็นทรัพย์หมายความว่าทุกคำพูดต้องจริงเท่านั้น คนเกิดวันอังคารเขาเรียกว่าพวกวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรสะท้อนกลับไวมากถ้าคุณพูดเรื่องโกหกหรือถ้าคุณพูดเพื่อเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นถ้าคุณพูดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวถ้าคุณพูดไปเพื่อที่คุณมีในหัวเลยว่ากูพูดไปเนี่ยเฮ้ยกูหวังผล คุณรู้ไหมคนวันอังคารเป็นคนวันแข็งเวลาสะท้อนกลับจะแรงมากเพราะฉะนั้นคนวันอังคารนะคะคุณตกปากคุณห้ามโกหก ไม่ได้พูดเล่นนะคะไปถามครูบาอาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่เขาดูดวงไปถามพระก็ได้ค่ะที่ท่านดูดวงเป็นคนเกิดวันอังคารตกปาก พูดรวย พูดเจรจาอะไรก็รวยยิ่งถ้าพูดเสริมบารมีตัวเองพูดแต่เรื่องดีๆให้ธรรมะเป็นทานเห็นไหมสังเกตไหมว่าครูให้ธรรมะเป็นทานเกือบทุกวันจะยิ่งเสริมให้รวยก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารนี่ยาวค่ะเพราะว่าเกิดวันอังคารเดี๋ยวก็คนเกิดวันอังคารเป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นไปหาเหตุแห่งบุญให้เจอสองสองอย่างทุกวันอังคาร วันอื่นๆทำดีสม่ำเสมออยู่แล้วดีอยู่แล้วแต่วันอังคารต้องก้าวกระโดดนะคะสมมุติว่าวันจันทร์ถึงวันทุกวันให้เงินแม่ทุกวันยกตัวอย่างเฉยๆนะให้เงินแม่ทุกวันวันละร้อยยกตัวอย่างแต่วันอังคารต้องให้สองร้อยนะคะเนี่ยยกตัวอย่างเฉยๆว่า วันอังคารสมมติว่าคุณเกิดวันจันทร์วันจันทร์คุณจะต้องพิเศษขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะของคุณวันอังคารวันอังคารคุณจะพิเศษขึ้นมานะคะส่วนสีโอ๊ยคุณฟินกับสีนี้มากนะคะส่วนสีที่จะทำให้คุณรวยไวรวยเร็วรวยทางลัดทำอะไรก็รวยแค่นั่งยิ้มอยู่บ้านยังรวยเลยอันนี้พูดเรื่องจริงนะแต่ต้องยิ้มว่าเฮ้ยวันนี้วันนี้จะกี่โพสต์ดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นั่งยิ้มคิดเราไม่ลงมือทำนะคะ ฟังนะคะสีที่จะเสริมให้คุณนะคะได้สำเร็จไวขึ้นคือสีน้ำเงิน คนวันอังคารเห็นสีน้ำเงินให้พูดรวยรวยรวย เห็นสีน้ำเงินเห็นโบสีน้ำเงินให้รีบซื้อมาเห็นเชือกสีน้ำเงินเห็นปอฟางสีน้ำเงินกูจะซื้อมาทำไมไม่รู้กูรู้ว่าสีน้ำเงินกูซื้อหมดหรือว่าเห็นสีน้ำเงินหุยสวยหุยดีเฮ้ยชอบอ่ะเอ้ยแบบนี้ค่ะ สีน้ำเงินหุยฟินครูค่ะบ้าคลั่งจนถึงขั้นซื้อตะกร้าผ้าสีน้ำเงิน <laughs> อุ้ยทำไมต้องบอกทำไมต้องบอกคนอื่นเขานะคะตะกร้าใส่ผ้าครูสีน้ำเงินโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะพยายามเลือกซื้ออะไรแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยครูคะหนูจะต้องซื้อพัดลมสีน้ำเงินอ่ะก็ดีเฮ้ยครูคะเฟอร์นิเจอร์หนูต้องเป็นสีน้ำเงินอ่ะก็ดีแต่หนูไม่ชอบอ่ะไม่ชอบก็ไปซื้อสีอื่นแต่ครูบอกว่าสีน้ำเงินเป็นสีทางลัดความรวย คุณยิ่งเห็นสีน้ำเงินบ่อยเท่าไหร่มีสีน้ำเงินมาครอบครองมากเท่าไหร่หรือเห็นสีน้ำเงินแล้วรวยสีแห่งความรวยสีแห่งความโชคดี นั่นคือทางลัดของชีวิตคุณ ปกติเราต้องเดินแบบโอ้โหสมมตินะหมอดูทำนายว่าสามสิบปีจะรวย แต่ถ้าคุณรู้เคล็ดลับนี้จากครู ข้างใครสีน้ำเงินให้สีน้ำเงินเป็นสีนำโชคทุกอย่างของคุณต้องสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินอะไรก็น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินมันจะไปทางลัดคุณก็ดูสิเป็นหนี้สามสิบล้าน หมดหนี้ภายในปีเดียว หมดหนี้ภายในปีเดียวสร้างธุรกิจกี่ร้อยล้านคะอันนี้เพิ่งจะกี่ปีคะสามปีเข้าปีที่สี่เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะเพราะทุกความเชื่อครูบอกแล้วว่าเอาที่สบายใจถ้าเชื่อแล้วไม่สบายใจไม่ต้องเชื่อแต่ถ้าเชื่อแล้วสบายใจเฮ้ยกูได้รวยชาติ